โรงเรียนวัดหนองเกตุน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ตั้งอยู่เลขที่ 1/2 หมู่ 5 ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ภายใต้การบริหารงานของนางรัศมีจันทเลิศ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตุน้อย และนางสาวเมลยาภาสี รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตุน้อย โรงเรียนวัดหนองเกตุน้อย ได้เข้าร่วมโครงการยุวทูตความดี ฝึกจิตอาสา สานต่อปณิธานความดี ร่วมแรงร่วมใจต้านภัยโควิด -19 โดยใช้นวัตกรรม Mobile Unit ต้านภัยโควิด -19 เพื่อเป็นการปลูกฝังค่านิยม และวัฒนธรรมที่ดี ในด้านคุณธรรม จริยธรรม ฝึกจิตอาสา สร้างจิตสาธารณะ เพื่อการมีส่วนร่วม ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศ และพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วม ที่สอดคล้องกับแนวทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 ครอบคลุมทุกมิติ สู่การเป็นพลเมืองโลกที่ดี เก่งและมีคุณภาพ การจัดทำนวัตกรรมความดี Mobile Unit ต้านภัยโควิด -19 1. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม ฝึกจิตอาสา มีความรับผิดชอบต่อสังคม และมีความภาคภูมิใจในตนเอง 2. เพื่อช่วยสื่อสารและประชาสัมพันธ์ มาตรการการป้องกันที่ถูกต้องให้กับครู นักเรียน ผู้ปกครอง รวมถึงการเป็นตัวอย่างในการดูแลตนเอง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 3. เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สานต่อปณิธาน และแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ การดำเนินงานโครงการยุวทูตความดี ฝึกจิตอาสา สานต่อปณิธานความดี ร่วมแรงร่วมใจต้านภัยโควิด -19 โรงเรียนวัดหนองเกตุน้อย ได้ดำเนินการโดยใช้นวัตกรรม Mobile Unit ต้านภัยโควิด -19 ดังนี้ M Moral ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีคุณธรรม จริยธรรม สามารถเป็นแบบอย่างที่ดี พร้อมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ปรับตัวเข้าสู่วิถีปกติใหม่ New Normal โดยมีแนวทางในการดำเนินการดังนี้ 1. จัดอบรมให้ความรู้แก่นักเรียนในเรื่องโควิด -19 2. จัดทำเจลแอลกอฮอล์ 3. การเย็บหน้ากากผ้า 4. การประชาสัมพันธ์ข้อมูลและการป้องกันที่ถูกต้องให้กับคนรอบข้าง รวมถึงการเป็นแบบอย่างที่ดีในการดูแลตนเอง เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนา O Organizing การจัดองค์กรที่ดี การบริหารจัดการ โดยใช้ภาคีเครือข่ายสร้างองค์กรแห่งความร่วมมือ เช่น การระดมทรัพยากร ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน ที่สามารถช่วยเหลือนักเรียนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้อย่างทั่วถึง ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย B Best for All มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ผู้รับบริการ การส่งมอบความช่วยเหลือด้วยจิตอาสา ที่จะปันรักปันสุขไปยังนักเรียนที่ได้รับผลกระทบ เช่น กิจกรรมรถ Mobile Unit เพื่อนำถุงยังชีพไปมอบให้กับผู้ปกครองและชุมชน ที่ได้รับผลกระทบในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งถุงปันน้ำใจของโรงเรียนวัดหนองเกตุน้อย จะประกอบไปด้วย หน้ากากผ้า สเปรย์แอลกอฮอล์ เจลแอลกอฮอล์ แผ่นพับความรู้เรื่องใช้ชีวิตอย่างไรให้ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 และสนับสนุนของบริโภค เวชภัณฑ์ที่จำเป็น I Immunity ภูมิคุ้มกัน การเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 L Live and Learn อยู่และเรียนรู้ การรู้จักเรียนรู้ที่จะอยู่ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างมีความสุข E Easy Access เข้าถึงง่าย การติดต่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องในทุกช่องทาง ประสานงานติดตามดูแลด้วยความใส่ใจ พร้อมให้ความช่วยเหลือเข้าใจต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น U Undertake การอาสา นำทีมโดยครูแกนนำ และนักเรียนแกนนำ อาสาเข้ามาช่วยเหลือชุมชนด้วยความสมัครใจ เสียสละ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ป้องกัน และแก้ไขปัญหาในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 N Network การสร้างเครือข่าย การให้ความรู้เกี่ยวกับอันตรายของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การปฏิบัติตนที่ถูกต้อง แล้วนำมาต่อยอดสู่คนในชุมชน I Instructive การให้คำแนะนำ การใช้รถ Mobile Unit ในการลงพื้นที่เชิงรุก เพื่อให้คำแนะนำ การปฏิบัติตนที่ถูกต้องเกี่ยวกับการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 T Teamwork การทำงานเป็นทีม จากการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวพบว่า นักเรียน คณะครู มีคุณธรรม มีจิตอาสา มีความรับผิดชอบต่อสังคมเพิ่มขึ้น ที่สำคัญ มีความภาคภูมิใจในตนเอง ที่ได้ลงมือและมีส่วนร่วมในกิจกรรม Mobile Unit ต้านภัยโควิด -19 ตระหนักถึงการมีส่วนร่วม ความรับผิดชอบ ต่อตนเองและสังคม ให้ความสำคัญต่อชุมชน ตระหนักเสมอว่า ตนเองคือส่วนหนึ่งของสังคม ต้องมีความรับผิดชอบในการดูแลชุมชน ซึ่งเป็นเรื่องของส่วนรวม ตลอดจน ตระหนักถึงปัญหาและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสังคม จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019